ออร่าว่าที่เจ้าสาวผ่องสวยเด่นสะดุดตาแบบสุดๆค่ะสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่ล่าสุดนะคะเจ้าตัวได้บินลัดฟ้าปักหมุดไกลถึงกรุงมาดริดประเทศสเปน ซึ่งช่วงเช้าตามเวลาไทยของวันที่ 15 มิถุนายน ในอินสตาแกรมของนิตยสารดังค่ะ ก็ได้เผยภาพลุคสวยหรูของสาวคิมเบอร์ลี่ขณะเดินทางมาร่วมงานกาล่าดินเนอร์เพื่อฉลองแด่จิวเวลรี่ชั้นสูงที่วังเก่าแก่คู่เมืองมาดริดค่ะ โดยทางสาวคิมเบอร์ลี่ค่ะได้สวมจิวเวลรี่จาก Cartier กับชุดราตรีผ้าไหมดัชเชสสีดำจาก Asava อีกทั้งยังทำแฟนๆฮือฮาด้วยเมื่อสองสาวสุดฮอตคิมเบอร์ลี่และคิมจีซูสมาชิกวง Blackpink ค่ะของเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลกได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้เจอกันในงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสค่ะกระทั่งล่าสุดนะคะได้เผยโมเมนต์กับนาทีที่เจอหน้ากัน ซึ่งทั้งสองก็ได้เข้ามาทักทายกันพร้อมถ่ายรูปร่วมเฟรมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยต่างเข้ามาชื่นชมในความสวยหรูดูแพงของทั้งคู่กันมากเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ